บช่องของพ่อค้ามาจากตาพระยาจ้ามาอยู่ศูนย์อพยพ
มาจากไหนกันครับเนี่ย อ๋อ มาจากตาพระยา
จ้ามาอยู่ศูนย์อพยพก็มาซื้อของไปทำกับข้าวก็มีผู้ใจดีบริจาคเงินมาซื้อของ
อ๋อ อ๋อ อันนี้
ทีนี้
อันนี้มาซื้อกับข้าวไปทำกินกันเหรอครับ
จะซื้อไปทำแจกด้วยค่ะ
อ๋อ ไปทำแจกด้วย
จะ
อืม เป็นอาสาสมัคร
แปดแปดนี่ไงแปดแปดเนี่ย
แปดแปด
มีตั้งสองใบเนี่ย
จ้ะ มาดูได้จ้ะ
ตั้งสองใบ
ไม่รู้จะได้กลับบ้านตอนไหนไม่รู้เนาะ
ยังไม่รู้จ้ะ
เนี่ยเขาจะเอาพวกชรบออกจากบ้านให้หมดด้วย
เออ
อันนี้จาก
อืม
ถ้าชรบออกจากบ้าน
พ่อค้าสองใบ
แต่ที่
แล้วมันจะเหลือเหรอ
จ้า
ขอบคุณจ้ะ ขอให้โชคดีนะครับ
คร
ขอัให้โชคดี
บผมโชคดีจ้า
อยากให้ปลอดภัยทุกคน <laughs>
คนที่ออกมาก็ปลอดภัยอยู่แล้ว
เออ คนที่ว่า เอ่อทรัพย์สินเราน่ะส
จ้าก็ทำยังไง
ิ
นู่นทะเบียนมอโตแต่เนี่ยยาศูนย์แปดเจ็ด
ล่ะ
แต่ว่าที่บ้านที่บ้านไม่มีอะไรใช่ไหม
อันนี้ศูนย์แปดแปด
ที่บ้านไม่ได้โดนอะไรใช่
มีอยู่ก็มีก็
นู่นเสียง
ไหม?
มีแต่ไม่รู้
โทรศัพท์ใคร
อ๋อ
มี
เป็นห่วงบ้านเนาะ
ก็เป็นห่วงอยู่
อืม ไม่เป็นห่วงหรอกบ้านนะ
ไม่ห่วง บ้าน <laughs>
ห่วงพ่อกับน้อง
ก็ห่วงอยู่แหละแต่ทีนี้ก็ห่วงคนที่อยู่ด้วย
ที่อยู่อะ บ้านนะไม่ห่วงหรอกอะไรก็อะไรไป
อ๋อ
ถ้ามันโดนระบงระเบิดเดี๋ยวทางการเขาก็ทำให้เองแหละ
อา ๆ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  ครับ
ถ้ามันโดนนะแต่ห่วงพวกพวกคนมากกว่า
จ้ะ อ๋อ ห่วงคนมากกว่า
เดี๋ยวไปเอาของ
อืม